รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับจอมนะคะ วันนี้จอมได้รับเกียรติจากทาง Korean Air ให้ไปเที่ยว busan ทุกคนก็อาจจะเคยได้ยินหนังเรื่อง Train to Busan แล้วใช่ไหม หรือว่า busan Film Festival แต่ว่าอาจจะไม่เคยรู้ว่าสถานที่ท่องเที่ยวใน busan เนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเป็นอะไรยังไงบ้าง แล้วจะพาไปลองชิมอาหารว่าจะเด็ดแค่ไหนนะคะ โอเคมาเลย ตอนนี้อากาศข้างนอกก็กำลังฝนตกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเครื่องเราก็จะออกตรงเวลาแหละ เดี๋ยวเราจะไป busan กันแล้ว ถ้าพูดถึงประเทศเกาหลีใต้นอกจากโซลแล้ว เมือง busan ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะคะ เพราะนอกจากเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับสองรองจากโซล ยังเป็นเมืองท่าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเกาหลีใต้ด้วย สำหรับทริปนี้เราก็มาดูกันดีกว่าว่า busan มีอะไรน่าสนใจบ้าง ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โอยุกโดสกายวอล์กนะคะ จากสนามบิน busan เมื่อกี้เรานั่งรถมาประมาณ ยี่สิบ นาทีก็มาถึงที่นี่ แล้วก็ที่นี่ที่เรียกว่าโอยุกโดเนี่ย โอ จริงๆภาษาเกาหลีแปลว่าห้า ยุกแปลว่าหก ที่เรียกว่าห้ากับหก เพราะว่าที่เนี่ยถ้าเกิดว่ามองจากด้านนอก จากด้านทิศตะวันออกหรือว่าทิศตะวันตก ก็จะเห็นเกาะเรียงกันอยู่เหมือนห้าเกาะกับหกเกาะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูสกายวอล์กทางนี้ตามมาเลย ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่าโอยุกโดสกายวอล์กจะเป็นยังไง คือจริงๆพื้นเขาจะหนาประมาณ ห้าสิบมิลลิเมตร ก็ไม่ได้หนามากนะ แต่ว่าเขาก็จะมีเคลือบ เคลือบให้มันมีความแข็งแรง เพราะฉะนั้นเห็นเท่าที่เห็นอยู่คนไปยืนอยู่หลายๆคนก็ยังรับน้ำหนักได้ แต่ว่าเขาจะมีเงื่อนไขนิดนึงก่อนเข้าไปต้องใส่เหมือนเป็นถุงเท้าคลุมรองเท้าเข้าไปอีกที มันเป็นกระจกใส เราจะได้มองเห็นข้างล่างได้ จริงๆที่เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อเหมือนจะให้เป็นไฮไลท์ของ busan เพราะว่าจริงๆแล้วเกาะโอยุกโดที่เมื่อกี้อธิบายไปว่าถ้ามองจากด้านนอกมาจะเห็น ห้าหก เกาะเนี่ยจริงๆเป็นเหมือนสถานที่สำคัญของเมือง busan เลย แล้วก็เขาก็เลยสร้างสกายวอล์กมาเพื่อให้ ให้คนได้เข้ามาดูวิวของเกาะโอยุกโด ชัดๆ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเดินนำมาด้วย ค่ะ เมื่อกี้เราก็ไปดูโอยุกโดสกายวอล์กกันแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวที่ถัดไปเนี่ยเราจะไปที่วัดที่เป็นหนึ่งในสามวัดของประเทศเกาหลีใต้เลยที่ติดทะเล เดี๋ยวไปดูกันว่าชื่อวัดอะไร แล้วก็มีอยู่ที่เดียวเนี่ยที่เมือง busan ตามมาเลย ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านนัมโดเป็นมื้อแรกที่เกาหลีเลย แล้วก็มีอาหารเด็ดคือปลาย่างที่นี่ จะมีพวกเครื่องเคียงเกาหลีค่ะ มีทั้งแตงกวา ผัดกุ้ยช่าย กิมจิพลาดไม่ได้ จริงๆกิมจิเขาบอกว่าในประเทศเกาหลีนี่มีกิมจิเป็นสองร้อยกว่าชนิดอะ แต่ว่าที่บ้านเราก็อาจจะเคยกินแบบไม่กี่ชนิดใช่ไหม แต่นี่มาเกาหลี ถ้าเกิดว่ามายังไงต้องลองกินกิมจิหลายๆร้านนะ เพราะว่าแต่ละร้านก็จะทำไม่เหมือนกัน แล้วก็ชนิดไม่เหมือนกันด้วย อันนี้มีปลาปลาซาบะตัวใหญ่เนี่ยเป็นปลาซาบะ แล้วก็ข้างบนสามตัวเล็กๆนี่เขาเรียกว่าปลาแดง นี่ อืม อร่อย ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดแฮดงยงกุงซาแล้วนะคะ ที่เมื่อกี้บอกว่าเป็นวัดหนึ่งในสามวัดของประเทศเกาหลีที่อยู่ติดกับทะเลนะคะ ค่ะ ก็นี่ถ้าใครที่มาวัดนี้แล้วแต่งงานแล้วแล้วอยากมีลูกลูกชายอะไรอย่างเงี้ยมา ที่นี่อ่ะรูปปั้น Buddha of Standing a Sun มาลูบท้อง ซึ่งจอมคงไม่ลูบเพราะยังไม่ได้แต่งงาน ตรงนี้ที่ยืนอยู่จะว่าเป็นจุดชมวัดที่แบบสวยที่สุดแล้ว เพราะว่าเหมือนเห็นติดทะเลติดอะไรอย่างงี้นะคะ สูงสุดนู่นเป็นองค์กวนอิมนะคะ แล้วก็จริงๆจะมีองค์พระสังกัจจายอยู่ด้วย ก็ที่นี่นะคะเมื่อกี้ให้ดูรูปปั้นที่เหมือนเป็นองค์พระสังกัจจาย แล้วก็ ตรงส่วนท้องจะดำๆอันนั้นคือคนมาขอลูก แล้วก็จะลูบท้องท่านใช่ไหมคะ แล้วก็นี่คือองค์ใหญ่ ใครที่ขอพรแล้วก็เหมือนสมหวังเขาก็จะมาแก้บนด้วยการเอารูปปั้น เด็กผู้ชายมาวางไว้เต็มไปหมดเลยนะคะ ตามวัดค่ะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปไหว้สักการะองค์โพธิสัตว์กวนอิมนะคะ ใกล้ๆ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะ ก็ต่อจากจุดนี้เราก็กำลังจะไปที่หมู่บ้านวัฒนธรรม ซึ่งอยู่ในเมืองที่เป็นมรดกโลกด้วย เดี๋ยวจะไปดูกันว่าคือเมืองไหนและหมู่บ้านอะไร เดี๋ยวตามมาดูเลย ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่เมืองกียองจู แล้วก็เราอยู่หมู่บ้านที่ชื่อว่ายางดงนะคะ ถ้ามองมองไปไกลๆเนี่ยจะเห็นว่าหลังบนบนสุดนั่นน่ะมันจะทำมาจากหลังคากระเบื้อง แต่ว่าหลังข้างล่างๆลงมาเนี่ยจะเป็นหลังคาฟางข้าว ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆ เพราะว่าเขาเปิดให้เข้าได้ด้วย คือบ้านสมัยก่อนเนี่ย คือเวลาหินมันมาเป็นสภาพแบบไหน คือพื้นผิวเป็นแบบไหนขรุขระหรือว่าไม่ได้เรียบ เขาก็จะไม่ได้ตัดหินให้มันเรียบนะคะ เขาจะตัดไม้ให้มันเป็นพื้นผิวเดียวกับหิน ซึ่งวิธีทำแบบนี้มันก็คือจะกันแผ่นดินไหวได้ด้วย ที่นี่เขาเขารักษาความความเป็นวัฒนธรรมความเก่าแก่ดั้งเดิมมา ห้าร้อย ปีได้เนี่ย มันสุดยอดมากจริง ค่ะ ตอนนี้เราก็เป็นมื้อที่สองของเกาหลีแล้ว ตอนนี้เรามากินมื้อเย็นกัน ก็อยู่ร้านฮันชองชิ ก็เป็นอาหารแบบชาววังดั้งเดิมเลย เราก็มีภาชนะที่แบบหรูหรามาก แล้วจริงๆการตกแต่งร้านนี่ก็แบบสวยงามนะคะ แล้วก็อาหารนี่ original จริงๆ ซึ่งวันนี้ก็แบบ original มาก
วันที่สองสถานที่แรกที่เรามาก็คือถ้ำซอกกุรัมที่มีความเก่าแก่มาก และได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกขององค์การยูเนสโกไปเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ด้วย ซึ่งภายในถ้ำจะถูกสร้างขึ้นโดยใช้หินแกรนิตก้อนใหญ่ๆ มาวางเรียงซ้อนกันให้เป็นโดม จะมีรูปปั้นพระพุทธรูปเป็นพระประธานองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ตรงกลาง แต่วันนี้เราต้องขอโทษจริงๆ เพราะว่าที่นี่เขาไม่อนุญาตให้ถ่ายด้านในนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่สามารถเก็บภาพมาให้ดูได้ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดพุงกุกซา ซึ่งเป็นวัดในศาสนาพุทธที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เช่นกันนะคะ โดยวัดนี้ถูกสร้างขึ้นแล้วก็ถูกต่อเติมขึ้นมาในสมัยที่ราชอาณาจักรชินลากำลังรุ่งเรืองอยู่ ดังนั้นวัดที่เห็นในปัจจุบันนี้จึงเป็นวัดที่แสดงให้เห็นถึงงานสถาปัตยกรรมในราชอาณาจักรชินลา ค่ะและเมื่อเข้ามาในวัดนะคะ ก็จะพบกับสัญลักษณ์ของวัดพุงกุกซาแห่งนี้ ซึ่งก็คือบันไดหินที่ทอดยาวเข้าสู่ตัววัด ซึ่งเปรียบเหมือนก้อนเมฆสองชั้น คือสะพานเมฆขาวและสะพานเมฆฟ้า ที่ทอดยาวไปสู่ตัวโบสถ์ด้านบนที่เปรียบเสมือนเป็นสวรรค์ ค่ะพอเดินเข้ามาด้านในแล้วนะคะ ก็จะมีอีกสถาปัตยกรรมหนึ่งที่โดดเด่นแล้วก็สวยงามมาก ซึ่งก็คือเจดีย์คู่สององค์ ถ้าใครสังเกตดีๆนะคะ เจดีย์แห่งนี้ก็จะถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ทางด้านหลังของเหรียญสิบวอนด้วย
วันนี้เราก็มาทานอาหารกลางวันกันที่อันดงจิมกักนะคะ ซึ่งก็อยู่ที่เมืองอันดงนั่นเอง แล้วจิมกักเนี่ยก็เป็นอาหารขึ้นชื่อของเมืองนี้เลยนี่หน้าตาเป็นแบบนี้ เป็นคล้ายๆไก่พะโล้บ้านเราอ่ะ แต่มันจะออกรสชาติเผ็ดด้วยเพราะเขาใส่พริกมาด้วยนะคะ แล้วมันนี่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานีรถไฟความเร็วสูง เค ที เอ็กซ์ นะคะ ค่ะ ก็นี่นะคะเป็นตารางว่าแต่ละที่แต่ละสถานีที่เราจะไปเนี่ยราคาเท่าไหร่ นี่ก็ busan ที่บอกว่าอันนี้ first class ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย วอน ก็ประมาณ สามร้อย บาทอะไรเงี้ย แล้วก็มีนั่งไปถึงโซลไปถึงสนามบินอินชอนเลย ก็ไปได้หมด มาแล้วรถไฟมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะได้ขึ้นรถไฟความเร็วสูง เค ที เอ็กซ์ แล้ว จอดจอดก่อนค่ะ <laughs> เร็วมาก ค่ะถึงแล้วก็เดี๋ยวลงเลยนะ ตอนนี้จอมอยู่ที่เมืองคอเจนะคะ ซึ่งอยู่ที่ท่าเรือคูโจรา เดี๋ยวจอมกำลังจะพาทุกคนไปเที่ยวกันไปดูสวนพฤกษศาสตร์ที่ชื่อว่าเวโดค่ะ ข้างบนมีร้านกาแฟด้วยนะคะ เดี๋ยว ลองพาเดิน ไปให้ดูนะว่า นั่งกินกาแฟชิลๆ แล้วก็เห็นวิวทะเลสวยๆ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวจะขึ้น cable car แล้ว ตามเข้ามาเลยนะข้างใน ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในกระเช้าไฮเรียวซูโด cable car แล้วนะคะ ก็จากตรงข้างล่างเมื่อกี้ที่ขึ้นไปถึงจนจนสุดข้างบนเนี่ย มีความยาวประมาณ สอง กิโลเมตร เราก็ต้องใช้เวลาขึ้นไปประมาณ สิบ นาทีนะคะ ตอนนี้ก็วันนี้คนไม่ค่อยเยอะ เพราะฉะนั้นเรามาถึงเราก็ขึ้นได้เลยไม่ต้องรอคิวนาน ค่ะ ตรงจุดนี้เขาก็เรียกว่า The Great Battle of Hansan Viewpoint นะคะ นี่ก็จะเห็นด้านหลังเป็นวิวกระเช้า แล้วข้างหน้าจอมเนี่ยก็จะเป็นภูเขาแบบเรียงกันสวยงาม มีหมอก มีอะไร สวยมาก มันมีทั้งหมด สิบสี่ จุด แต่เราไม่ได้เดินไปทุกจุดนะ ก็ใครอาจจะมองว่าที่อื่นสวยกว่า แต่ไม่เป็นไร เรามองว่าตรงนี้สวยแล้ว เราโอเคมาก เราโอเคมาก ก็เมื่อกี้อยู่ที่ cable car ใช่ไหม นั่งรถมาประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาทีก็มาถึงที่นี่นะคะ นี่ข้างหลังจอมเขียนว่า คือเขาเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านชื่อว่าดงพีรังนะคะ นี่ มันจะมีเขาทาสีสวยๆ มีภาพวาดอยู่ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเหมือนรัฐบาลเขาอยากจะเปลี่ยนตรงหมู่บ้านเนี้ยให้เป็นสวนสาธารณะ แต่ว่าคนที่อาศัยอยู่เขาก็ไม่ไม่อยากให้เปลี่ยน เขาก็ รักในถิ่นกำเนิดของตัวเองนะ เขาก็เลยตกแต่งบ้านตัวเองให้สวยมีสีสันงดงาม เพื่อให้มีมีจุดเด่น แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมา เพราะฉะนั้นตอนนี้หมู่บ้านก็ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วเราจะไปดูกันว่าสวยแค่ไหนตามมาเลย ก็เราขึ้นมาถึงจุดที่สูงสุดของหมู่บ้านนี้แล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาแล้วเห็นเป็น สามร้อยหกสิบ องศาเลย จะเห็นทั้งวิวหมู่บ้าน เนี่ย แล้วก็เห็นบ้านที่สร้างตามเนินหุบเขา คนเกาหลีเองเขาก็ขึ้นมาถ่ายรูปนะ นี่นะคะเรามาถึงประเทศเกาหลีแล้ว เมนูที่เรา ห้ามพลาดเลยก็คือปิ้งย่างเกาหลี เดี๋ยววันนี้จะมาโชว์ว่าอร่อยแค่ไหน ตามเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนัมโด บอกแล้วใช่ไหมมาเกาหลี จะไม่กินปิ้งย่างเกาหลีได้อย่างไร อือหือ ตอนนี้เราอยู่กันที่แทจองแดค่ะ ซึ่งชื่อนี้จริงๆแล้วเขาก็มีความเชื่อว่าตั้งชื่อตามกษัตริย์ที่ชื่อว่าแทจองค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าค่ะ ตัวปลายแหลมๆอะค่ะ เป็นสัญลักษณ์ที่เลียนเลียนแบบสื่อถึงเวลาประภาคารเคยเห็นใช่ไหมคะ เขาจะมีแสงแสงไฟ แล้วก็ตัวสีแดงก็เป็นถือว่าเป็น เป็นตัวแทนของพระอาทิตย์ แล้วก็เป็นตัวแทนของดอกคาเมเลีย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมือง busan ด้วย ส่วนสีฟ้าเนี่ยมันก็จะสื่อถึงทะเล เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอามารวมกัน แล้วเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างแล้ว เราจะลงไปหน้าผาข้างล่าง เดี๋ยวตามมาเลยดีกว่า ตอนนี้นะคะจอมก็อยู่ที่ปลายยอดสุดของหน้าผานี้แล้วนะ ถ้าไปอีกนิดนึงก็ เขาก็ต้องไปเก็บจอมข้างล่างแล้ว เพราะถ้าเดินลงไปอีกนิดนึงก็คือโดดแล้วค่ะ สุดยอดไหม ลมแรงมาก จริงๆ ถ้าเกิดว่าใครที่ตัวเบาๆเนี่ยต้อง balance น้ำหนักดีๆนะ เดี๋ยวเกิดลมแรงๆแล้วล้มไปนี่เดี๋ยวจะยุ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจากตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาไปที่ต่อไปของวันนี้ ดูกันว่าเราจะพาไปที่ไหนนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินเข้ามาที่ตลาดปลาชาคาชีนะคะ แล้วฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น busan International Film Festival ที่เคยจัดขึ้น เขาจะเรียกย่อๆว่าบิฟ ส่วนตอนนี้กำลังจะไปทานอาหารกลางวันกันค่ะ เราจะขออนุญาตชิมโชว์นะคะ มันมีรสชาติอยู่แล้วอะแล้วเนื้อมันนุ่มมาก คือไม่ต้องจิ้มอะไรก็กินได้เลยจริงๆแล้ว ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่กวางบ็อกสตรีทนะคะ ซึ่งก็ข้างหลังมีลอตเต้มอลล์อยู่ ก็เป็นห้างสรรพสินค้าใหญ่ของที่นี่นะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเดินเชื่อมไปถึงบีฟแถวนั้นก็มีแหล่งช้อปปิ้งเยอะแยะเลยสำหรับวัยรุ่น นี่ได้มาแล้วไปต่อแถวอยู่พักหนึ่งโฮต็อกนะคะ ก็เป็นขนมขึ้นชื่อของเมือง busan เลย จริงๆที่เมืองอื่นก็มีแหละ แต่ว่าที่นี่เป็น original อืม อืมมันจะออกแบบว่าข้างนอกกรอบๆแล้วก็ข้างในจะหนึบๆอ่ะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ทรู ห้าจี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย